สวัสดีค่ะ บ้านฮักสีเขียวทุกคนนะคะ มื้อนี้พี่หมีมาขอบคุณคำอวยพรวันเกิดพี่หมีเมื่อวานนี้ โอ้ดีใจแฮง <laughs> แล้วก็ข่าวดีดีใจกับบักหลาที่พาพ่อพ่อเลิมไปพาเนาะเบิ่งแต่พี่หมีก็เบิ่งแต่ในคลิปค่ะบ่ได้ไปฟื้นตัวเร็ว ดีขึ้นเร็ว ดีใจแทนบักหลาคัก ดีใจนำพ่อเหลิม ดีใจกับแม่รวย ดีใจกับครอบครัวมีสีค่ะ ที่คุณพ่อเราผ่าตัดออกมาแล้วแข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเนาะพ่อเนาะ <laughs> ลูกสาวใหญ่ไม่ได้ไป <laughs> ติด ติดภารกิจอยู่บ้านค่ะทำบ้านใหม่พร้อม ก็ต้องคอยคุมสร้างเนาะ สามีก็เว้าภาษาไทยบ่ค่อยรู้เรื่อง เป็นไดเนาะค่ะ บ้านฮักเฮา สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคน น้องๆ พี่ๆทุกคนค่ะ พี่หมีก็บ่ได้เข้าบ้านหลายมื้อ บ่มีความเคลื่อนไหว มีแต่ความเคลื่อนไหวบักหลาพู้นนะ เมื่อคืนนี่ดื่มหลายตาบวมหมด ตาบวมหมด เห็นแต่บักหลาลงคลิปลงหยังก็เบิ่งคือพวกแม่ๆพี่ๆนั่นล่ะค่ะ เบิ่งอยู่ในบ้าน เบิ่งแล้วก็อันใดดีก็เอออันใดม่วน <laughs> ก็หัวอยู่ผู้เดียว พี่หมีก็อยู่บ้านกินกินแล้วก็นอนอ้วนอุ๊ยหน้าคือตึงแท้ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ <laughs> พี่หมีมาขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ขอบคุณอ่าอะไรนะ ขอบคุณคำอวยพรวันเกิดของพี่หมีนะคะ ขอบคุณแม่แม่บ้านฮัก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ที่รักและติดตามพี่หมี พี่หมีไม่ได้หายไปไหนเด้อ พี่หมีอยู่บ้าน <laughs> แล้วก็ไปทงหน้า พี่หมีอยู่บ้าน นี่ล่ะมันกำลังเฮ็ดเฮือนบ่แม่นเฮ็ดดอกต่อเติมนิดๆหน่อยๆค่ะ ตามภาษา <laughs> บ่ได้ไปหาบักหลาคิดฮอด ดูแต่คลิปคือกัน ดูแต่คลิปเหมือนกันคิดฮอดแฮง มีโอกาสพู้นล่ะมาทางหนองคายพู้นล่ะจะได้ไป ก็คือสิบ่ได้มาง่ายดอก จะคุยอะไรดีอ่ะ เมื่อไหร่พี่หมีจะไลฟ์สดได้ที พี่หมีจะได้คุยกับบ้านๆเรา น่ารักทุกคน สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังเด้อพี่หมีมาขอบคุณวันอวยพรแล้วก็ให้กำลังใจพ่อเหลิมครอบครัวมีสีจึงมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้คุณพ่อเดินแล้วก็หาย เดินได้ไวๆหายเร็วๆฟื้นตัวเร็วๆกินข้าวหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ